ภาพล่าสุด เดียร์ ดาริน นางเอกแก้วหน้าม้าหลังเคยหน้าพังเพราะเล่นบทนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับเดียร์ ดาริน นางเอกละครพื้นบ้าน แก้วหน้าม้าที่โด่งดังเป็นพลุแตกจนกลายเป็นที่รู้จัก แต่เชื่อว่าหลายอาจคุ้นและชินตากับบทบาทแก้วหน้าม้าจนอาจไม่เคยเห็นหน้าตาของเธอตอนไม่ได้แต่งหน้า ซึ่งน่ารักมากๆ แถมปัจจุบันยังสวยและดูดีขึ้นมากๆอีกด้วย สำหรับเดียร์ ดาริน หลังรับบทเป็นแก้วหน้าม้าในเวอร์ชั่นปี 2558 เธอยังฝากผลงานไว้มากมายอาทิ มนต์นาคราชคาดเชือกข้ามาคนเดียวยายกัลยาเทพสามฤดูแต่หลังจากที่ละครจบชื่อของเธอก็ค่อยๆหายไป ครั้งหนึ่งเธอเคยเปิดใจว่าบทแก้วหน้าม้าเปลี่ยนชีวิตของเธอ อย่างแรกคือกดดันมาก เพราะไปดูเวอร์ชั่นเก่าๆเขาเล่นเอาไว้ดีมากยิ่งเป็นตัวละครแก้วหน้าม้ายิ่งมีความยาก มีความกระโดกกระดกชอบพูดตลอดเวลาแต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ ก็ไม่เคยคิดไม่เคยคาดหวังว่าเรตติ้งจะดีขนาดนั้น ซึ่งหลังจากถ่ายละครจบมาก็กลับมาเรียนต่อแล้วก็มาช่วยคุณแม่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่บ้านดูแลคุณยาย และมีช่วงที่เราแพ้เครื่องสำอางจากการถ่ายละครแก้วหน้าม้าเพราะเราต้องแต่งหน้าหนักมากต้องติดกระ แล้วก็จะทาตาเยอะๆทาหน้าแบบดำๆแล้วก็ใส่ผมใส่ฟันอะไรแบบนี้ทำแบบนั้นมาเป็นปีๆเลยให้ทำให้หน้าเราแพ้เครื่องสำอางหลังจากนั้นเลยขอออกมารักษาหน้าตอนนั้นก็ท้อมากแต่ก็มีคุณแม่คอยให้กำลังใจตลอดว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น ซึ่งเราก็เสียดายโอกาสที่เราไม่สามารถสร้างผลงานใหม่ๆออกมาให้มีความต่อเนื่องได้เสียดายเวลา เพราะเวลามันไปเร็วแต่เราก็อยู่กับปัจจุบันเราย้อนกลับไปไม่ได้แล้วตอนนี้ก็เริ่มใหม่ดีกว่า ทำให้ดีที่สุด